สวัสดีครับโหราศาสตร์ไทย by KruO EP หก นะครับวันนี้มาให้ความรู้อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวนี้ลองมาดูกันครับว่าครูโอมีเรื่องอะไรจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ จริงๆที่มาที่ไปของคลิปวิดีโอนี้ก็มาจากลูกศิษย์อ่าที่ทักมาถามอ่าเขาทักมาถามว่า อ่าหนูเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีกันอ่าเป็นคนที่อยู่ในธาตุอะไร นะครับธาตุก็เลยบอกไปว่าเป็นธาตุดินนะครับแล้วก็น่าจะถามว่าดาวเจ้าเรือนไม่ใช่ดาวธาตุดินมั้งเป็นดาวพุธดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะครูโอแล้ว ตกลงมันเป็นดินหรือน้ำอ่าอันนี้ก็เลยกลายเป็นโอ้โหที่มาที่ไปแล้วจะมาอธิบายให้ฟังว่า ธาตุของราศีกับธาตุของดาวมันคนละส่วนกันครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าโชว์สไลด์ก่อนนะวันนี้อ่าสไลด์เอาสไลด์ไปไหนอ่า อ่าโอเคมาแล้วครับธาตุของดาวและธาตุของราศีจริงๆคนละเรื่องกันเลยนะครับบางครั้งแล้วเนี่ยราศีธาตุกับดาวเนี่ยมันมันไม่ได้เหมือนกันมันมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันโดยตรงเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่า ธาตุของดาวสี่ธาตุมีดาวคู่ธาตุในในดาวคู่ไหนเป็นธาตุอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูว่าสี่ธาตุในโหราศาสตร์ไทยอ่ามีสิบสองราศีทั้งสี่ธาตุเนี่ยจะกระจัดกระจายอยู่ในราศีใดกันบ้างของไทยมีสี่ธาตุนะครับดินน้ำลมไฟหรือท่องเป็นไฟดินลมน้ำก็จะง่ายกว่านะครับไม่มีธาตุไม้ธาตุทองเหมือนเหมือนจีนนะนะมีแค่สี่ธาตุนั่นเองนะครับ ดาวคู่ธาตุไฟอ่าดาวอาทิตย์ดาวเสาร์นะคู่ธาตุไฟคือหนึ่งเจ็ด ดาวคู่ธาตุดินคือดาวพฤหัสดาวจันทร์สองห้านะครับดาวคู่ธาตุลมคืออังคารราหูไอ้คู่ชู้สาวนี่แหละ ดาวคู่ธาตุน้ำคือสี่หก นะครับไฟก็คือหนึ่งเจ็ดดินก็คือสองห้าลมก็คือสามแปดอ่าน้ำก็คือสี่หกนี่คือดาวคู่ธาตุคู่ธาตุตามความหมายของโหราศาสตร์คือความมั่นคงอ่าการมีเสถียรภาพหมายถึงญาติสนิทมิตรสหายหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความ อ่าราบรื่นนะครับดีงามอาจจะมีมุมของสามแปดนะครับเพิ่มเติมในเรื่องชู้สาวเรื่องลักซ้อนซ่อนเงื่อนสักนิดนึงอังคารร่วมราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาสองห้าเป็นดาวคู่ ธาตุดินนะครับถ้าดาวสองห้าในดวงผู้ชายก็แต่งงานโดยไม่เสียสินสอดถ้าในดวงผู้หญิงก็อาจจะแต่งงานและได้สินสอดไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะฉันไปอ่าฉันพร้อมที่จะไปอยู่กับเขามันก็จะเป็นไปตามอารมณ์ของดาวนะครับเพราะข้อคู่นั้นๆส่วนธาตุของราศีอ่าราศีมีสิบสองราศีธาตุของโหราศาสตร์มีสี่ธาตุเอาสิบสองหารสี่ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับสามเพราะฉะนั้นหนึ่งธาตุจะครองอยู่สามราศีอ่า เราต้องเข้าใจก่อนราศีแม่ธาตุนะครับราศีแม่ธาตุจะอยู่ในราศีทวารแม่ธาตุไฟคือราศีเมษนะครับแม่ธาตุดินคือราศีมังกรแม่ธาตุลมคือราศีกุมแม่ธาตุน้ำคือราศีกรกฎ นะครับหลักของธาตุก็คือการนับจากราศีธาตุของตัวเองไปห้าและเก้าช่องหรือที่อยู่ในมุมตรีโกณที่เขาเรียกว่าร่วมธาตุนั่นแหละครับ แม่ธาตุไฟคือราศีเมษอ่าแม่ธาตุอ่าแม่ธาตุไฟคือราศีเมษอ่ากลางธาตุไฟคือราศีสิงห์นะครับนับมาห้าช่องแล้วก็ปลายธาตุไฟคือราศีธนู แม่ธาตุดินคือราศีมังกรอ่ากลางธาตุดินคือราศีพฤษภและปลายธาตุดินคือราศีกันอ่า ธาตุลมแม่ธาตุคือราศีตุลกลางธาตุคือราศีกุมปลายธาตุคือราศีมิถุนอ่าส่วนธาตุน้ำครับแม่ธาตุน้ำคือราศีกรกฎกลางธาตุน้ำคือราศีพิจิกและปลายธาตุน้ำราศีมีนอ่านี่คือราศีธาตุทั้งสี่ธาตุที่กระจัดกระจายอยู่ธาตุละสามราศีนะครับครูจะยกตัวอย่างนะราศีเมษเป็นธาตุไฟ ดาวเจ้าเรือนเกษตรคือดาวอะไรครับดาวอังคารอังคารมันเป็นธาตุอะไรครับเมื่อกี้ที่ครูบอกธาตุลมนะครับเพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวธาตุลมแต่ราศีเป็นธาตุไฟใช่ไหมมันคนละมันคนละเรื่องคนละส่วนกันส่วนธาตุดินราศีมังกรอ่ามีดาวเสาร์ดาวธาตุไฟเป็นดาวเจ้าเรือนอ่าดินกับไฟคนละเรื่องและอาจจะมี อ่าบางราศีที่มันมันบังเอิญไปซ้ำกันเช่นราศีสิงห์ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเกษตรราศีสิงห์อ่ามันเป็นดาวธาตุไฟโดย เขาเขาเรียกอะไรนะมันอาจจะไปสัมพันธ์กันโดยบังเอิญแต่โดยหลักมันคนละเรื่องกันนะครับอ่านี่คือส่วนที่เราจะต้องทราบทราบก่อนว่าราศีธาตุกับดาวคู่ธาตุมันคนละเรื่องคนละส่วนกันนะครับนี่คือหลักง่ายๆในการ ทำความเข้าใจวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องราวที่เยอะมากนักนะครับแค่มาอธิบายในบางจุดบางจังหวะที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ นะครับอ่าโอเคส่งท้าย ท่านไหนที่ต้องการเรียนโหราศาสตร์กับ KruO ทั้งเรียนออนไลน์เรียนแบบตัวต่อตัวมาเรียนที่บ้านก็ได้หรือท่านไหนที่ต้องการรับคำพยากรณ์ส่วนตัวก็ติดต่อขึ้นมาตาม หน้าช่องทางตามหน้าจอนี้นะครับ เฟสบุ๊ค มงคลราชาโชคหรือ KruO มงคลราชาโชค ไลน์ แอดก็เป็น แอส ไอ KruO เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง ส่วนอีเมลนะครับเอ่ออะไรนะ อีกตัวหนึ่งก็เรียกอะไรนะ Instagram ด้วย แล้วก็ YouTube YouTube ก็จะเป็นช่อง KruO Channel นะครับก็พยายามแนะนำให้ไปติดตามดูคลิปย้อนหลังได้ที่ YouTube อีกช่องทางหนึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ